นี่คือย่านถนนคนเดิน เป็นตลาดนัด เขาเรียกว่าตลาด เสาร์อาทิตย์ หรือตลาดท้ายรถ จังหวัดภูเก็ต ยามค่ำคืนนี้ แสงสีระยิบระยับ พ่อค้าแม่ขายมากมาย มาวางของขายเป็นตลาดวาไรตี้ที่ใหญ่มากในจังหวัดภูเก็ต อยู่ตรงหน้าบ้านพอดี เรากำลังจะขึ้นนอนแต่นี้ตลาดเขายังคึกคักกันอยู่ ตลาดนี้ส่วนมากจะเป็นฝรั่งคนต่างชาติทั้งนั้นเลย ที่มาเดินกัน มากจริงๆ แทบจะไม่ค่อยเห็นคนไทยเลย เวลาเข้าไปในตลาด แต่นี่คือหน้าถนน ดู ยามค่ำคืนนี้โอ้ยแสงไฟ แม่ค้านี่มากจริงๆตลาดนี้ เป็นตลาดที่ ตั้งมานาน ประมาณ 20 กว่าปีแล้วพี่น้อง แม้จะผ่านโควิดมาแล้วตลาดนี้ก็ยังอยู่ต่อ ไม่ล้มสลาย รายได้สูงมากแม่ค้าก็ได้พลอยทำมาหากินกับตลาดนี้เยอะแยะ รวยไปก็หลายคนที่จนก็มี เป็นตลาดที่น่าเดินค่ะ ยามราตรี มีหลากหลายสินค้าให้ชม อาหารก็มีเยอะ จะเลือกกินอาหารไทยอาหารจีนอาหารฝรั่งมีหมด หากท่านมาภูเก็ตก็ มาเดินตลาดนี้ได้นะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง